วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานรถเข็น2ล้อ เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายสิ่งของในที่แคบ หรือใช้เข็นมือเดียวได้สะดวก ล้อยางตัน 10 นิ้ว กระทะ PVC โครงทำจากเหล็กท่อขนาด 1 นิ้ว เคลือบด้วยสีฝุ่นสีแดง ป้องกันสนิม แข็งแรง และทนทานต่อการใช้งาน ตะแกรงพิงของทำจากเหล็กหนา 2.5 มิลลิเมตรถาดตักทำจากเหล็กหน้าเต็ม กว้างถึง 34 เซนติเมตร ทุกจุดเชื่อมหนาแน่น แข็งแรง ทนต่อการใช้งานหนัก รองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดถึง 100 กิโลกรัม ขนาดสินค้ากว้าง 50 ยาว 52 สูง 132 เซนติเมตร น้ำหนัก 8.3 กิโลกรัม สามารถเคลื่อนย้ายเครื่องใช้ไฟฟ้า กล่องใส่ของ เครื่องมือช่าง สิ่งของต่างๆ และการลากงานหนักๆ จับเข็นมือเดียวได้อย่างถนัดมือ ทำให้การเคลื่อนย้ายสิ่งของเป็นเรื่องง่าย สะดวก สามารถใช้ในพื้นที่แคบได้อย่างดี สินค้ามีคุณภาพสูง มาตรฐานโรงงานผู้ผลิตชั้นนำ มีความแข็งแรง รับน้ำหนัก และรับแรงในการใช้งานได้อย่างดี อายุการใช้งานยาวนาน ใช้ง่าย ปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน สนใจสินค้าช็อปเลยที่ JBUYNOW